สวัสดีค่ะคุณเทส
สวัสดีค่ะคุณกวาง
ค่ะวันนี้คุณเทสมีเคสดีๆอะไรมาฝากพวกเรากันบ้างคะ
ค่ะเป็นเคสของไตนะคะคืออย่างนี้ค่ะเวลาที่ลูกค้าค่ะมาถามว่าฟอกไตทานเจลได้ไหมหรือว่าทานแล้วต้องฟอกไหมเดี๋ยวมาดูเคสนี้นะคะเคสมีตัวอย่างมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะได้เลย ค่ะ ค่ะ
คือเคสเนี้ยค่ะเป็นสาวใหญ่ วัย 49 ปี
อืม อืม
49 ย่าง 50 ประมาณเนี้ยค่ะอาชีพก็น่าจะอาชีพเดียวกับคุณกวางเลยก็คือพนักงานบัญชี
อืมค่ะ
ใช่คือเคสเนี้ยเป็นลูกค้าที่ทานต่อเนื่องมาเป็นเวลา2 ปีแล้วค่ะ ก็คือตอนที่มาเนี่ยมาด้วยปัญหาสุขภาพในเรื่องของไตเสื่อมระยะที่5
อืม ค่ะ
ค่า GFR ค่า eGFR เนี่ยตกอยู่เหลือประมาณ 5%มีความดันร่วมด้วย
อืม
แต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยค่ะ
อืม
คือมันก็ส่งผลทำให้เขามีอาการต่างๆเยอะแยะมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวบวม
อืม อืม
ร่างกายทรุดเหนื่อยง่าย
อืม อืม
หายใจติดขัด แล้วก็เป็นไข้ง่ายภูมิต้านทานตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม โอ้ อืม
ขนาดที่ว่าแบบลุกมาจากเตียงไม่สามารถลุกขึ้นมาจากเตียงเพื่อมานั่งทำงานได้ เอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะ
อืม
เพราะมันเหมือนแบบคือร่างกายเขามันดาวไปหมดทุกอย่างเลย จนวันหนึ่งอะค่ะ
ค่ะ
เขาได้มาเจอเทสเมื่อ2 ปีที่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยแนะนำให้ทานเซตฟื้นฟูไต UMI 2แล้วก็ฮาร์ท1แต่ก่อนทานเนี่ยคือเทสถามเขาอยู่แล้วแหละว่าพี่มีเวลาให้เทสอะเท่าไหร่
อืม อืม อืม
เพราะว่าถ้ายังพอมีเวลาให้เทสในเรื่องของการที่จะเดินทางไปฟอกไตอะค่ะ ถ้ายังพอมีเวลาให้เทสอะคือเทสก็จะลุยกับเขาได้เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
เขาก็บอกว่าเขาขอหมอชะลอการฟอกทุกครั้งที่เขาไปหาหมอ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะชะลอได้มากเท่าไหร่อะไรเงี้ยเทสก็เลยแนะนำให้เขาทานควบคู่กับการคุมอาหารตามหลักโภชนาการของผู้ป่วยโรคไตอะค่ะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
หลังทานไป1สัปดาห์ค่ะ อาการต่างๆที่พูดไปเมื่อสักครู่ค่ะ ตัวบวม
อืม
ร่างกายทรุดเหนื่อยง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เริ่มรู้สึกว่าดีขึ้น
อื
แข็งแรงขึ้น
ม ค่ะ
สามารถลุกขึ้นมาทำงานได้โดยที่แบบรู้สึกว่าเราแข็งแรงขึ้นนะคะ ไม่ป่วยง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หลังทานครบ2เดือนก็ไปตรวจก็แสดงว่าค่าไตเนี่ยเริ่มดีขึ้นจาก 5% มาเป็น9อะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็น
ค่ะ อืม อ๋อ
7 8 9 คือมันจะค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ทรงๆมาเรื่อยๆ แล้วก็ยังทานเจลมาตลอดทุกเดือน
อืม
จนมาเมื่อต้นปี 64 ที่ผ่านมาค่ะ ค่าไตเริ่มตก
ค่ะ อืม
ค่าของเสียเริ่มขึ้น
อืม
ทั้งๆที่ยังทานเจลอยู่ทุกวันนะคะ ทุกเดือนสั่งเจลอยู่ตลอด แต่ ร่างกายเขาอะยังแข็งแรงมาก ก็เลยแบบเหมือนสอบถามกันมาจนได้ความอะค่ะ
ค่ะ
ว่าแบบเขาอะเป็นคนดื้อ เขายอมรับตัวกับตัวเทสเองเลยว่าเขาเป็นคนดื้อมาก คือคุมอาหารไม่ได้เลย
ค่ะ
ทานทุกอย่างที่อยากทาน
อืม
ตามใจปาก
อืม
enjoy eating สุดๆ คือแบบ
อืม
จนทำให้ค่าไตตกไปขนาดเนี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็แบบเหมือนเจ้าตัวก็พูดเองว่าเนี่ยถ้าไม่ได้เจลเนี่ยคงได้ฟอกไตไปนานแล้วอะค่ะ
อืม
ที่แข็งแรงได้ ที่แข็งแรงได้อยู่ในทุกๆวันแบบไม่ป่วยง่ายร่างกายไม่ทรุดอะก็เพราะว่าแบบเจลช่วยชีวิตเขาจริงๆอะไรเงี้ย
อืม
แต่ใจหนึ่งอะคือเราอะก็แบบดีใจนะที่ลูกค้าเห็นข้อดีของสารอาหาร
ค่ะ ค่ะ
แต่อีกใจหนึ่งอะก็คือแบบอยากให้ทุกอย่างมันดีขึ้นไปพร้อมๆกันนะคะมันไม่ใช่แค่ว่าเรา
อืมใช่ๆ
ร่างกายแข็งแรงอย่างเดียวคือก็อยากให้ค่าเลือดที่แบบมันสามารถ
อืม ดีขึ้นด้วย
ใช่ดีขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือ
อืม ค่ะ
แต่อย่างที่บอกค่ะโรคไตมันเป็นโรคที่ค่อนข้างเซนซิทีฟอะค่ะเราต้องร่วมด้วยช่วยกันคือถ้าอยากให้เจลช่วยฟื้นฟูลูกค้าก็ต้องคุมอาหารให้ถูกหลัก
อืม
เพราะอาหารเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าเป็นปัจจัยที่บ่งบอกทำให้แบบระบบไตมันจะดีขึ้นหรือแย่ลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ล่าสุดเมื่อพฤษภาคมที่ผ่านมา
ค่ะ
ผู้ป่วยไปทานอาหารนอกบ้านปรากฏว่ากลับมาท้องเสียติดกัน2วัน แล้วก็ทำให้วันที่3เนี่ยน็อก แม่เรียกไม่ตื่น
อืม
ส่งตัวเข้าโรงพยาบาล จนหมอก็คือแบบต้องบอกว่าต้องฟอกไตเพราะว่ามีภาวะน้ำท่วมปอดค่าของเสียพุ่งไปแบบ150อย่างเงี้ยค่ะค่าไตก็ตกลงเหลือ 2%
อืม อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุณแม่ผู้ป่วยเป็นคนโทรมาหาเทสเองบอกว่าเนี่ยผู้ป่วยเนี่ยฟอกไตแล้วนะเพราะว่าท้องเสียน็อกไม่ตื่นคือเทสก็ตกใจช็อกเกิดอะไรขึ้นคือเทสไม่รู้เรื่องเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
เขาก็แบบเหมือนเล่าให้ฟังแต่แบบตอนนี้ออกจากโรงพยาบาลและอยากจะมาสอบถามเทสว่ายังสามารถทานเจลได้อยู่ไหมเทสก็ตอบแบบไม่คิดเลยค่ะว่าแบบสามารถทานได้แบบ
อืม
100% เลยนะเพราะว่าเจลเนี่ยมันไม่ได้ช่วยแค่ว่าในเรื่องของไตแต่เวลาทานแล้วอะทุกอย่างในร่างกายระบบต่างๆมันดีขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็คือสามารถทานเหมือนเดิมได้เลยผู้ป่วยจะได้ไม่ทรุดโทรมจะได้มีแรงสร้างภูมิต้านทานอาการที่เกิดหลังจากฟอกไตก็น้อยลงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วคุณแม่ผู้ป่วยอ่ะพูดมาอยู่ประโยคนึงคือเทสดีใจมาก
ค่ะ
แกพูดว่าไม่เคยเชื่อเลยว่าอาหารเสริมตัวไหนจะทำให้ลูกแม่ดีขึ้นแต่เจลทำได้จริงๆพิสูจน์มา2ปีคือเชื่อหมดใจคือแม่เขาแบบอยากให้ทานต่อแต่อยากถามเทสก่อนเพราะว่าแม่ก็เชื่อมาตลอดว่าเจลเนี่ยทำให้ลูกเขาเนี่ยดีขึ้นจริงๆอะไรเงี้ยร่างกายแข็งแรงขึ้นแต่แบบลูกเขาอะดื้อเองไม่เคยคุมอาหารก็ไม่แปลกที่แบบเหมือนร่างกายมันจะตกลงมาขนาดนี้แหละ
อืม อืม ค่ะ อืม อืม
ประมาณนั้นนะคะแล้วคือหลังจากที่เทนแนะนำให้ทานเจลควบคู่กับการฟอกไตอะค่ะอาการอ่อนเพลียอ่อนแรงหลังจากฟอกไตเนี่ยก็ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ยืนยันที่จะทานต่อเนื่องแล้วก็ล่าสุดเพิ่งส่งข่าวมาบอกว่า
ค่ะ ค่ะ อื ม
ถูกฟอกไตน้อยลงจากสัปดาห์ละ3ครั้งเหลือเป็น2ครั้งแล้วค่าไตก็ดีขึ้นแต่ก็คือยังทรงๆก็ยังต้องฟอกไตอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อื ม ค่ะ
เทก็รู้สึกว่าถ้าลูกค้าดีใจเราก็ดีใจด้วยแบบพองฟูไปด้วยที่แบบเห็นลูกค้ามีสุขภาพร่างกายที่แบบแข็งแรงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ โอเคนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเคสนี้นะคะมีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้นไปเรื่อยๆเลยค่ะขอบคุณมากเลยค่ะคุณเทพสวัสดีค่ะ
ประมาณนี้ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณกวาง